ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมมาตามหากันนั่นคือ Enchanted Elf Custom Green นะผมหรือว่าเสื้อเอลตัวสีเขียวอันนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้ครับแจกด้วยกันทั้งหมด 250 ชิ้นนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยออกไปเพียงแค่ 46 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นะคือ map Survival the Haunted Town Simulator นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเขานะครับผมให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะผมอ่ะตรงนี้นะ quest ของเขานะครับถ้าเพื่อนคนไหนที่เข้ามาใหม่นะทางขวามือของเพื่อนมันจะไม่มีนะเพื่อนมันจะขึ้นแค่ทางซ้ายมือนะผมแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับเพื่อนๆมีเวลาอีกแค่2วันนั้นเพื่อนในการทำภารกิจเสื้อตัวนี้นะผมเพราะเสื้อของนี้นะครับเขาแจกน้อยนะเพื่อนแล้วคนเล่นเนี่ยไม่ค่อยมีนะผมอันนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นวันเดียวก็ได้ของได้เลยนะแต่นี้มันจะมีเวลานะผมอ่ะส่วนภารกิจของเขานะครับที่เขาให้เราทำนั้นเพื่อนก็คือการที่เราเนี่ยต้องติด top 50 นะเพื่อนซึ่งเวลาเนี่ยเขาจะมีเขียนตรงนี้นะเวลาตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะ reset ตอน7โมงเช้านะถ้าเพื่อนติด1ใน50ก่อน7โมงเช้านะครับหลัง7โมงเช้าเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมารับของชิ้นนี้ได้เลยนะผมอ่ะป้ายบอกตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่นะเพื่อนเห็นไหมเนี่ยครับพวกสกอร์ต่างๆอันนี้นะครับเขาก็จะมีบอกหมดเลยว่าคุณเนี่ยเล่นไปแล้วคะแนนอันดับที่เท่าไหร่นั้นเพื่อนผมบอกเลยมันใช้เวลาไม่นานนั้นเพื่อนแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนะผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะผมหน้าตาเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันจะให้ดาบโง่ๆเรามา1อันนะผมอันนี้เพื่อนๆสามารถวิ่งเข้าหา dungeon ได้เลยนะโดย dungeon อันนี้ครับให้เพื่อนเลือกเป็นอันนี้นะเพื่อนเห็นไหม โหมดยากไปเลยนะผมนี่เลยวิ่งตามเขาไปได้เลยนะผมพยายามแจมคนอื่นเขาไว้นะอ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะขอใช้เป็นมีดธรรมดานะผมตั้งแต่เวล1ที่เพื่อนเข้ามานะอ่ะพอเพื่อนเข้าห้องมาแล้วนะผมอันนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมเพื่อนๆแค่วิ่งกระโดดหลบนะผมให้เขาฟันไปอย่างเดียวก็ได้นะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเก็บให้เพื่อนดูนะแป๊บเดียวผมการที่เราจะหาเงินไปเปิดดาบแล้วก็โซโล่เองเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนั้นเพื่อนใครที่เข้ามาเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่ามารอเล่นห้องนี้อย่างเดียวนะผมรอคนเขาเข้าห้องก่อนนั้นเพื่อนแล้วเราค่อยไปแจมคนอื่นเขานะเดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนดูนะผมว่าตาหนึ่งเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นั้นเพื่อนเนี่ยครับถ้าเราแบบไม่มีอาวุธใช่ไหมแล้วก็วิ่งล่อให้เพื่อนแทนนะผมเพราะศัตรูนะผมเขาจะล็อกเป้าที่ตัวเรานะก็ให้เพื่อนของเพื่อนวิ่งตีนะผมให้ทำอย่างนี้นะผมไปจนตายเลยนะแล้วเดี๋ยวจบเกมเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมไปดูกันนะว่าคะแนนของเราเนี่ยจะขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับเพื่อน โอเคครับเรียบร้อยครับ1ตาเนี่ยเราได้มาถึง 1.2 ล้านเลยนั้นเพื่อนประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่แบบไม่มีเพื่อนเข้ามาเล่นเนี่ยผมแนะนำให้หาห้องที่คนเยอะๆนะเราคอยพยายามแจมนะผมเพราะรอบนึงเนี่ยถ้าเราไปยังเลเวลสูงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ได้มีดแล้วผมอ่ะหลังจากนั้นนะผมใครที่มีเงินตรงนี้จนครบแล้วนะก็ให้เพื่อนวิ่งมาซื้อดาบตรงนี้นะผมแนะนำนะครับไอ้ประตูที่เหลือเพื่อนๆไม่ต้องไปเล่นเลยนะผมมาเห็นไหมมันจะมีประตูต่างๆเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจครับเพื่อนๆเล่นแค่ประตูนี้พอนั้นเพื่อนอ่ะนะครับพอเมื่อกี้เราได้เงินมาล้านกว่านะผมสมมุตินั้นเพื่อนอ่ะก็ให้เพื่อนวิ่งมาเปิดดาบตรงนี้ได้เลยนะผม กดซื้อไปนี่ครับก็จะให้มีดเรามานะ แต่นี่ผมมีอยู่แล้วไงนี่นะครับผมมีมีดประมาณนี้นะเพื่อนจะใส่ไปเลยละกันนะผมอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะเพื่อนให้เพื่อนๆวิ่งเข้าประตูเหมือนเดิมนะแล้วเรามาดูกันนะผมว่ามีดของเราเนี่ยรอบนึงเนี่ยถ้าเราแบบช่วยเพื่อนเล่นเนี่ยเราจะได้โซอยู่ที่เท่าไหร่นั้นเพื่อนเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมปล่อยให้เพื่อนเล่นคนเดียวนะผมไม่ได้ช่วยเขาเลยนะผมเมื่อกี้ผมกระโดดหลบอย่างเดียวตอนนี้เรามีอยู่7ล้านนะเพื่อนอ่ะแล้วมาดูกันจบเกมเราจะมีเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคครับผมนี่ครับผมถ้าเกิดเราช่วยเพื่อนตีเนี่ยผมเล่นกับเพื่อน2คนนะแล้วก็มีไก่มาอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนก็รวมๆแล้วเนี่ยก็ได้ประมาณ 2M นั้นเพื่อนใช้เวลาไม่นานนั้นเพื่อนไม่ถึง5นาทีนะผม อ้าว แล้วทำไมผมเป็นนูบล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต reset ตัวแป๊บนึงนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเพื่อนให้เพื่อนนะผมวิ่งมาดูสกอร์ป้ายบอร์ดตรงนี้นะเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเล่นไปแค่2ตาเนี่ยตอนนี้เนี่ยสกอร์ผมขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่38แล้วนะเพราะคนมันไม่ค่อยเล่นนั้นเพื่อนผมบอกเลยว่ามันใช้เวลาก็แป๊บเดียวนะผมโดยของชิ้นนี้นะครับเมื่อวานผมเข้ามาทำนะตอนแรกเนี่ยผมจะถอดใจละเพราะเมื่อเช้าเนี่ยโค้ดมันมาเยอะนั้นเพื่อนผมก็เลยไปรอโค้ดซะส่วนใหญ่ผมคิดว่าผมไม่ได้แล้วผมแต่น้องใน Discord นะผมทักมาบอกนะบอกว่าพี่ได้นะพี่ติดอันดับนะพี่เข้ามารับของได้เลยนะผมก็เลยเข้ามาดูปรากฏว่าอันดับของผมนะเพื่อนอ่ะผมเลื่อนให้เพื่อนดูนะผม อันดับของผมอยู่อันดับที่ 50นะเพื่อนอ่ะดูนะนี่สุดเลยนะผมอันดับ50พอดีนะโหดวงดีจัดนะผมโชคดีนะผมที่ยังไม่หลุดอันดับไปนะไม่งั้นผมต้องมารอเล่นใหม่อีก1วันนั้นเพื่อนอ่ะเสร็จแล้วนะครับใครที่ติดอันดับ50ตรงนี้นะเพื่อนเห็นไหม winner นะผมเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะผมว่า time limit เนี่ยเขาจะกำหนดอยู่อีกแค่3วันนะผมกับของชิ้นนี้นะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นนะผมใครที่ติดอันดับจนครบ50อันดับตรงนี้นะให้เพื่อนวิ่งมาแลกของตรงนี้ได้เลยนะผมฟรี UGC นะผมเสื้อเอลตัวนี้ที่ผมบอกเพื่อนไปนะอ่ะกดเคลมได้เลยนะครับผม0 บาทนะฟรีๆเลยนะเพื่อนของมีน้อยนะผมใครที่อยากได้นะผมยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเก็บวิญญาณไปเปิดไข่กันนะครับผมอ่ะนี่นะครับผมเพื่อนๆพยายามหาห้องคนที่แบบมีมีดแบบสีแดงๆอย่างนี้นะเพื่อนอ่ะประตูนี้นะแจมเขาไปได้เลยนะผมกระโดดหลบเก็บโซไม่กี่ตาแป๊บเดียวเพื่อนๆก็สามารถมีเงินมาซื้อตรงนี้ได้แล้วนะบอกเลยว่าถ้ามีเพื่อนคนไหนที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนมาแบกเอานะครับผมก็เป็นของฟรีง่ายหนึ่งชิ้นนั้นเพื่อนซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า